สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆก็วันนี้รอบหุ้นนั้นปิดนะครับก็จะมีแค่ในรอบ วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทาง วี ไอ พี นะครับเช้าวันที่ วันที่ สิบ นะครับของเรามาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะไม่มานะครับ ผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับหนึ่งเสียดายไปอยู่ข้างหน้านะครับทั้งนั้นก็มาสายรูดเนาะ หนึ่งไม่มาผลที่อ่อนครับหนึ่ง หก สาม หก ห้านะครับของเราใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก ห้านะครับ มาเลขตัวรองเนาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้สามกับเก้าผลที่ออกห้า แปด เจ็ดกับแปด แปดนะครับอันนี้หลุดไปเนาะนะครับผมไม่มา สำหรับแนวทางของวันที่สิบเอ็ดนะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ เราในรอบเช้านะครับพี่ๆในรอบเช้าเนี่ยผมให้เด่นไปที่เลขแปดกับเลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปด สาม แปด ห้า แปด หก สอง สาม สอง ห้า สอง หกนะครับ สามตัวนะครับผมให้ไปที่สอง แปด หกนะครับพี่ๆ นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายผมได้เลข สองกับเลขหกนะครับ ผมให้รูดไปที่เลขสองนะครับสลับในรอบบ่าย สอง ห้านะครับ สอง แปด สอง เก้า หก ห้า หก เจ็ด หก แปดนะครับพี่ๆสามตัวผมให้ไปที่ หก สอง แปดนะครับ แปดจะไหลหรือเปล่านะครับพี่เนาะ นะครับผมสลับแนวทางนะครับนี่คือเช้าบ่าย วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสลับแนวทางวันเสาร์นะครับก็หุ้นส่วนมากนะครับจะปิดนะครับปิดเกือบทุกหุ้นนะครับสลับวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมท่านใดชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าแนวทางนั้นทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ